บางทีก็อาจจะเอาโล่ไปก่อนแล้วก็ดาบ หรือบางทีก็ดาบแล้วก็โล่ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็ไหวพริบของแต่ละคนเว้ย กูขอตบหน่อยได้ไหมล่ะ เอ้า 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 โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนอยู่ด้วยวันนี้เราอยู่เกม Pokemon Unite กันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับโปเกมอนที่มีชื่อว่ากิลการ์ดนะและสำหรับวันนี้เนี่ยผมยอมรับตรงๆเลยว่าผมเป็นคนที่เล่นกิลการ์ดไม่เก่งนะ ดังนั้นในเมื่อเราเล่นไม่เก่งเราเลยต้องไปดูคนอื่นนะ ไปศึกษาดูซิว่าพวกคนเล่นเก่งเอาไม่มีใครเล่นเลยเหรอวะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวมาใหม่อันนี้น่าจะเป็นแบบโซนญี่ปุ่นนะมีคนเล่นกิลการ์ดหนึ่งคนนะตั้งแต่กิลการ์ดเข้ามานี่ผมยอมรับเลยว่าคนเล่นกิลการ์ดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ด้วยความที่มันเนี่ยเล่นยากจริงๆเนี่ยผมการันตีเลยว่าเล่นยากนะ คือตัวมันเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะบางเว้ยอ่ะนี่มันแผนบ้า <laughs> หรือว่าเป็น meta ใหม่ก็ไม่รู้นะเป็นไงเล่ากิลการ์ดเปิดโล่ไปนะลูคาริโอตบเบ้าโอ้โหแล้วกิลการ์ดอย่างบางนะโดนเข้าไปนิดเดียวโอ้โหแล้วจังหวะนี้กิลการ์ดเก็บลูคาริโอไปได้ครับผมแล้วนกจะรอดไอ้นกไม่รอดนะโดนบานาเก็บ kill ไปได้ครับผมแล้วไอ้ตัวนี้ไอ้ฉลามไม่รอดครับผมบานาเก็บไปสองนะเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าเขาน่าจะมาทีมหรือเปล่าเนี่ยแต่ทำไมเขาเอา sup ไปอยู่บนตัวเดียวผมไม่รู้นะ อาจจะแบบมันยืนไหวไงเลยเอา sup ไปยืนไม่ไม่รู้ไม่รู้ละ อาจจะมาทีมหรือไม่มาทีมก็ไม่การันตีแล้วครับผม เอาเป็นว่าจังหวะนี้ฉลามเดินงงๆเข้ามาในดงตีแล้วโดนกิลการ์ดเก็บ kill ไปได้นะกิลการ์ดตอนนี้เลเวลห้าแล้วมีโล่อยู่ไม่เป็นไรเดินหลบป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแล้วสไลด์ไปครับผมนายเทลมาละช็อตไปง่ายๆนะแล้วบานะพยายามหนีอยู่ยังไงดีแต่ว่าตอนนี้ผมบอกเลยว่าผมสนใจด้านบนมากเลยนะมันยืนยังไงไหววะเนี่ยมันคิดอะไรอยู่เอา sup ไปอยู่ด้านบนตัวเดียว ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ยไอ้นี้มันดีขึ้นนะเนี่ยไอ้หน้าจอแบบการเลื่อนเนี่ยผมว่ามันเลื่อนดูง่ายดิไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเลื่อนยากเว้ยอันนี้เลื่อนง่ายแล้วแล้วโอ้โหไปสองช็อตครับ โอ้โหแล้วโดนไปอีกหนึ่งฉับนะ จังหวะนี้ยังไงดีลูคาริโอต่อยกิลการ์ดไปครับผมแล้วฟันมั่วตัวกันอยู่นะฉับเสียงฉับนี่คือมันตีแบบติด stack นะแล้วกิลการ์ดบอกเลยว่าเลือดน้อยนะเฮ้ยนี่เขาเล่นเป็นอยู่ในนะนกนก นกบินโฉบนายเทลไปครับผมแล้วเข้ามาจะได้ทำแต้มหรือเปล่าไม่น่าได้ทำแต้มนะผู้ลินกิ้งเข้ามาจังหวะนี้แล้วนกโฉบก็ไปแล้วอยู่ในบูผักไอ้หลามออกมาครับผมแล้วจังหวะนี้ตีกันอยู่ตีนัวตัวนี้เนียกันก็ไปครับผมบานะจัดไปยี่สิบหกแต้มครับผมกิวการ์ดบอกกูขอหน่อยแล้วกันไม่ได้นะกิวการ์ดยังไงมีบวกแน่นอนนะเอาจังหวะนี้นกโฉบหนีไปครับผมไอเราก็นึกว่าจะโฉบบวกผมก็คิดว่ามันจะบวกเหมือนกันกิวการ์ดไม่รอดครับผมแล้วนกบินโฉบเข้ามาแล้วยังไงดีลูกคาริโอก็ไม่รอดครับผมสกอร์กิวการ์ดตอนนี้คือ kill สองตายห้าครับผมและด้านล่างเหมือนว่าจะยังไม่สามารถเปิดเต่ากันได้ครับผมแล้วนกอีกฝั่งหนึ่งเข้ามากำลังจะล้วงบานะแล้วบานะไอ้บ้าเอ้ยอย่างเถื่อน สายเพทอแดนนี่มันแบบยืนได้หนาๆจริงๆถ้าเอามันไม่ลงนะบอกเลยว่าอย่าไปยืนบวกแลกกับมันเว้ยมีทั้งยืนหนายืนดูดเลือดเสียเวลาไปตีกับบานะเนี่ย ถ้าจะเข้ามันนี่คือแบบต้องเอาให้ตายเว้ย ถ้าเข้าไปยืนแรกนี่อย่าเข้าเลย แล้วโดนต่อยเข้าไปครับผมจังหวะนี้กิลการ์ดฟอร์มอะไรกิลการ์ดฟอร์มโล่อยู่แล้วฟอร์มด่ามาครับผมตีไปจังหวะนี้ลูคาริโอไม่รอดนะโดนบานาเก็บไปได้นะและเต่าก็ตกเป็นของทีมสีม่วงครับผมแล้วด้านบนครับผมบอกเลยว่าได้โลตอมไปอีกแล้วครับผมเกมเป็นของทีมสีม่วงเนี่ยมานะบอกกูขอกองพึ่งหน่อยแล้วกบสไลด์เข้ามาครับผม กบนี่บอกเลยว่าโดน nerf แล้ว nerf อีกนะพอๆกับลูคาริโอเลย nerf อยู่นั่นแหละไม่คิดจะ buff อะไรกันบ้างเลยนะและจังหวะนี้นกไม่รอดครับผมบานาเก็บ kill ไปได้นะ กิวการ์ดบอกขอวัดกลับบ้านแล้วนายเทลครับผมเปิดอยู่ใน move แล้วเปิดออโรล่าเวลไปนะแล้วตีภูรินอยู่จังหวะนี้ตีอยู่เรียบร้อยนะภูรินโดนนายเทลเก็บ kill ไปได้นะลูคาริโอยังไงดีบานาบอกมาดีวะหนึ่งสามกูก็สู้บอกเลยบานาบอกเลยว่าเป็นตัวที่แบบโดนลุมก็สู้ได้นะเหมือนกับอามาโจและไคริวสามตัวนี้ผมบอกเลยว่าโดนลุมสู้ได้จริงๆนะแล้วจังหวะนี้กิลการ์ดสไลด์แต่ว่าไม่ได้ kill นะ damage น่าจะเบากว่าบานานะขอดูสกอร์หน่อยสิกิลการ์ด kill ไปสอง assist ไปสิบเอ็ด บานา kill ไปสิบเอ็ดแล้วยังไงดีกบจังหวะนี้ กบเข้ามาลึกเกินนะกูขอตบหน่อยได้ไหมล่ะเอ้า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  ช็อตนี้ไม่รู้จะอธิบายอะไรดีแล้วเต่าน่าจะไม่รอดนะเต่าโดนสีม่วงเก็บไปสองรอบแล้วนะด้านบนยังไงดีทำไมไม่เปิดโลตอมทีมสีม่วงบอกกูไม่สนใจแล้วโลตอมอะกูดันมาขนาดนี้แล้วทำคะแนนถึงป้อมในกันเลยทีเดียวนะแล้วด้านบนนี่ยังไงดีดันไปยี่สิบนะแล้วอันนี้ห้าเอ่อยี่สิบห้านะขนาดได้โลตอมป้อมนอกก็ยังไม่แตกนะด้วยความแบบห่างชั้นเกินไปนะ แล้วด้านล่างก็พยายามจะยัดเอานะยัดสู้ยัดสู้นะดูแล้วนี่คงจะไปสู้ที่ไฟทันเดอร์แน่นอนนะบอกเลยว่าแลกกันทำแต้มกันรัวๆแล้วสี่ร้อยต่อหนึ่งร้อยสิบเก้านะคะแนนนำห่างอย่างสิ้นเชิงนะลูคาริโอไม่โอ้โหยังรอดอยู่ครับผม ไม่รอดแล้วไม่รอดครับผม มาดูกิวกาดกับกบปะทะกันครับผมจังหวะนี้ สองหนึ่ง สู้กันนะแล้วกิวกาดอยู่ใน move ไปแต่ว่ากบไม่ตายนะ โดนดาบศักดิ์สิทธิ์เข้าไปนะจังหวะนี้ยังไงดีบวกกันมั่วซั่วอยู่นะในป้อมเขาให้แล้วนกโฉบหนีออกมานะบอกเฮ้ยมึงอย่าเอาเกาะในป้อมนะเว้ยแล้วเก็บคิวไปได้นะ นกเป็นตัวที่แบบอยู่ในมุมค่อนข้างจะมีประโยชน์นะแล้วจังหวะนี้กิวกาดบอกกูเปิดโล่นิดนึงนะปล่อยให้บานาแบบแทงไปนะกิวกาดบอกเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยขอหาเลือดนิดนึงละกันนะกิวการ์ดเลเวลสิบสี่นะทันเดอร์เกิดนะลูคาริโอบอกยังไงกูก็ต้องเปิดนะเปิดล่อตีนมาครับผมไม่รอดนะเขามาตัวเดียวตายสิครับผมมันต้องรอทีมนะ โอ้โหทีมเสียอย่างแน่นอนนะปรับปรับปรับตีกันมั่วซั่วนะแล้วแบบอยู่ในมือของกิวการ์ดเข้าไป สีส้มตายหาหมดเรียบร้อยนะ เกมขาดอย่างสิ้นเชิงนะจังหวะนี้ไฟนี้บอกสีส้มบอกกูขอสู้ขาดใจแพ้แล้วยังไงเออขอตายอย่างมีศักดิ์ศรีนะกิลการ์ดเก็บไปได้นะ โอ้โหแล้วกิลการ์ดทำไปแปดสิบ และเกิดการยอมแพ้กันขึ้นนะนก เอ็ม วี พี ไปนะกิลการ์ด kill ไปสิบตัวนะ moveset ที่ใช้ประมาณนี้นะจ่าย damage ไป สี่หมื่นสามพัน สำหรับรอบนี้ทีมสีม่วงก็จะมีลูคาริโอกิลการ์ดอามาโจนะแบบ all rounder อย่างเยอะนะแล้วกิลการ์ดเลือกที่จะไปบนนะก่อนที่จะมารับชมแมตช์นี้เนี่ยผมไปฝึกเล่นกิลการ์ดมาแล้วเว้ยบอกเลยว่าแบบเป็นตัวที่เล่นสนุกจริงๆนะตัวเนี้ยผมจะเอากิลการ์ดไปเข้าป่านะส่วนใหญ่เพราะว่าตัวเนี้ยมันสามารถแบบ gank เดินเกมได้ดีมากเลยนะเพราะว่ามันมี skill ดาบศักดิ์สิทธิ์อะ skill นั้นคืออย่างกว้างแล้วแบบมันให้ damage ที่แบบสุดๆอะ กิลการ์ดนี้บอกเลยว่าเป็นตัวที่บางนะบอกก่อน ยังไงก็คือตัวที่บางสำหรับผมอะแต่ถ้าเกิดว่าแบบมีฟอร์มโล่แล้วเนี่ยจะสามารถสลับเปลี่ยนโล่ดาบโล่ดาบอะไรประมาณนี้มันจะยืนได้ระดับหนึ่งเว้ย คือตัวนี้เป็นตัวที่แบบอาศัย skill play เยอะมาก ถ้าให้ผมเทียบความคุ้มค่านะไคริวเล่นง่ายกว่า และให้ damage ง่ายกว่าเว้ย ถ้าใครเบื่อไคริวเอามาโจเงี้ยลองเล่นกิลการ์ดได้เว้ยสนุกดี ถ้าเกิดว่าเล่นเป็นมันก็ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างจะดีระดับหนึ่งอ่ะผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมค่อนข้างชอบเล่นกิลการ์ดแล้ว มันสนุกมันสนุก เล่นตอนแรกอะยากจริงแต่พอเล่นไปแล้วอะสนุกคือสไตล์การเล่นตัวเนี้ยมันแตกต่างจากชาวบ้านเขาไงมันจะต้องแบบอาศัยแบบเฮ้ยโล่ดาบโล่ดาบโล่ดาบเปลี่ยนไปเรื่อยๆบางทีแบบเปลี่ยนเป็นดาบแล้วก็ต้องมี stack แล้วก็ตีปับปับปับอ่ะเออมันเป็นตัวที่แบบ burst damage ค่อนข้างแรงจาก combo set แรกคือพอ skill ดาบเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ตีปักปักปักเนี่ยส่วนใหญ่จะตายนะเว้ย ยิ่งเป็นตัวบางๆนี่บอกเลยว่าตายแล้วพอเราจะตายใช่ไหมเราก็เปลี่ยนเป็นโล่อะไรประมาณนี้แล้วแต่ step การเล่นบางทีก็อาจจะเอาโล่ไปก่อนแล้วก็ดาบหรือบางทีก็ดาบแล้วก็โล่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็ไหวพริบของแต่ละคนเว้ย พูดง่ายๆว่า skill play นะกิลการ์ดบอกเฮ้ยกูขอลงไปด้านล่างแล้วกันกิลการ์ดเดินเกมลงล่างนะเขาปล่อยเลนบนนะ กิลการ์ดบอกเฮ้ยเปิดโล่ไว้จังหวะนี้ยังไงเด้สไลด์เข้าไป ด้านล่างกำลังนัวเนียกันอยู่นะลูคาริโอใส่ extreme นะแล้วเก็บเซลาไปได้นะลูคาริโอบอกเฮ้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยด้านล่างครับผมกำลังนัวเนียนัวเนียกันอยู่นะแล้วเปิดไฟขึ้นมานี่เรียบร้อยนะแล้วกิลการ์ดกูอยู่ตรงไหนกิลการ์ดกูบอกขอตี creep ก่อนจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไม่มีใครกล้าเปิดเต่ากันครับผมแล้วทิ้งเลนบนกันกระจุยกระจายนะ ในสินะ rank master ที่มากันแบบเป็นทีม เขาจะเล่นเอาเต่ากันจริงๆเลย <laughs> ลัดไคริวแอบเดียนไปได้ครับผมแล้วกิลการ์ดก็มาจังหวะนี้ไม่รอดนะผมบอกเลยว่ากิลการ์ดไม่ใช่ตัวที่ โอ พี ไม่ใช่คือเป็นตัวที่เก่ง แต่ไม่ได้ โอ พี เหมือนอามาโจและไคริวไม่เหมือนเลย เป็นตัวที่ถ้าเล่นเป็นเราเล่นสนุก แต่ถามว่า โอ พี ไหมก็ไม่ได้ โอ พี ขนาดนั้นเว้ยมันขึ้นอยู่กับฝีมือคนเล่นอะถ้าเกิดว่ากิลการ์ดเข้าไปตัวเดียวกลางดงตีนนะส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะยืนไม่ได้ ไม่เหมือนไคริวหรืออามาโจไอ้สองตัวเนี้ยเข้าไปกลางดงตีนก็ยังพอไหวเว้ย กิลการ์ดแบบต้องรอแบบดึงจังหวะเล่นหลังๆหรือบางทีอาจจะเปิดให้ก่อนก็ได้เปิดเสร็จแล้วก็หนีอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยประมาณเนี้ยเห็นปะคือเลือดลิซาดอนอ่ะเกือบตายเลย จังหวะนี้กำลังจะเกิดศึกแย่งชิงโลตัมครับผมแล้วกบมาครับผมยังไงเอาแล้วเป็นโล่ทำไมจังหวะนี้แล้วอาหากิวการ์ดมือใหม่แน่นอนนะอย่างนี้ ไปแล้วครับผมยังไงดี ผมเข้าใจเว้ยเพราะว่าผมก็มือใหม่อยู่มันจะแบบตอนเล่นแรกๆอ่ะมันจะงงเว้ยมันจะแบบสลับโล่ดาบโล่ดาบอะไรประมาณนี้เล่นไปสักพักจะสนุก แล้วทีมสีม่วงเก็บโลตอมไปได้ตอนไหนก็ไม่รู้ครับผมอามาโจกูอยู่ไหนอามาโจบอกกูขอกบได้ไหมล่ะกระโดด stomp ไปนะแต่ว่าไม่โดนกบนะจังหวะนี้สไลด์เข้ามาเก็บกบไปครับผมผมบอกแล้ว อามาโจนะบอกเลยว่าเป็นตัวที่ โอ พี อามาโจไคริวผมเล่นได้พวกสองตัวนี้บ่อยผมรู้ โอ พี แต่กิลการ์ดเนี่ยอาศัย skill play ด้านล่างเหมือนว่าจะมีประเด็นครับผมลูคาริโอบอกเฮ้ยกูลงมาด้านล่างแล้วเว้ยแล้วจังหวะนี้กระดึงไม่โดนนะกบไปไม่ใช่กบเว้ยหอยไปครับผมหอยแทงให้ก่อนนะจังหวะนี้แล้วเซลาไคริวแม่งเนียนไปอีกแล้วนะเขาเรียกว่าล่อซื้อล่อตีนะ ไคริวสายยิงบีมนี่บอกเลยว่าแม่งโคตรจะเนียนนะแล้วสองตัวนี้จิ้งเหลนกับมังกรช่วยกันลุมหอยอยู่นะแล้วหอยสไลด์เข้ามาครับผมใส่ไม่รอดนะ เกี่ยวได้มีตายนะบอกเลยเนี่ยเลือดน้อยๆประมาณนี้เอามาโตเข้าไปนี่ตายเรียบ ตายไหมตายไหมเรียบร้อยนะ อย่าอยู่ในป้อมถ้าเกิดว่าเลือดน้อยนะ ถ้าเลือดน้อยแล้วอยู่ในป้อมเจออามาโจนี้บอกเลยว่าไม่รอดนะ มันไล่หวดยับยับนะแต่ว่าอามาโจกับไคริวยังไม่รู้นะว่าใครจะไหวนะ เมื่อก่อนตอนที่แบบอามาโจยังไม่โดน nerf อะไคริวสู้ไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ผมไม่รู้ว่าสู้ได้หรือยังแต่เวลาที่ผมเล่นไคริวสายตบนะผมไม่ค่อยหนีใครผมพูดจริงๆกิวการ์ดกูไปไหนวะเนี่ยไม่มีบทบาทในเกมนี้เลยกิวการ์ดเฮ้ย โชว์เขาหน่อยกิวการ์ด กิวการ์ดสไลด์เข้าไปครับผมนี่ตีประมาณนี้ ผมชอบตอนเสียงที่มันตีแบบชิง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 อ่ะ ถ้าฟอร์มโล่นี่คือเอาไว้ใช้แบบเติมเลือดให้ตัวเองอ่ะยื้อชีวิตสองนาทีแล้วครับผมไฟทันเดอร์ยังไงทีมสีส้มบอกกูไม่สนเกมนำแล้วยังไงรีบเปิดก่อนเลยนะดักฆ่าครับผมจังหวะนี้แล้วยังไงจะตายหรือเปล่าลิซาดอนตายไปก่อนนะแล้วจังหวะนี้กิลการ์ดบอกอยู่ด้านบนเฮ้ยเฮ้ยทีมเสียทรงแล้วยังไงดีกิลการ์ดบอกกูขอเป็นโล่เป็นโล่แล้วเป็นดาบเข้าไปสไลด์ลูคาริโอกำลังโฟกัสที่กิลการ์ดอยู่แล้วบอกเลยว่าไม่น่าจะรอดนะกิลการ์ดมันไม่ใช่ตัว โอ พี ขนาดนั้นนะ ปรับปรับปรับจังหวะนี้ยังไงดีอามาโจบอกกูเนี่ยของจริง ของจริงคือกูตัว โอ พี เนี่ยปัก แต่ว่าลิซาดอนตอนนี้แบบมันตีแล้วได้เลือดเว้ย สู้ไปลำบากอยู่อามาโจบอกเฮ้ยจังหวะนี้หนีก่อนนิดนึงนะแล้วจังหวะนี้ลูคาริโอไล่เข้าไปครับผมเอ็กตีมเข้าไปอามาโจบอกกลับมาเติมเลือดนิดนึงนะแล้วจังหวะนี้เหมือนว่าทีมสีม่วงจะคุมเกมได้หรือเปล่าพยายามรีบเปิด Thunder อย่างไวนะ แล้วมันกระโดดใส่ยูในมุมใส่เซราโอล่าไปครับผมกำลังแบบคุมโซนให้เพื่อนอยู่จังหวะนี้กิลการ์ดบอกเฮ้ยกูจะเอายังไงดีเอามันก่อนแล้วกันเพื่อความปลอดภัยครับผม บอกเลยว่าเกมพลิกได้เพราะเอามาโจเนี่ยไม่ใช่เพราะกิลการ์ดนะ กิลการ์ดผมคิดว่าถ้าเกิดว่าใครเล่นไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเก่งอ่ะอาจจะแบบยืนไม่ค่อยได้ กิลการ์ด kill ไปหนึ่งน่าจะเป็นกิลการ์ดมือใหม่อ่ะอย่างเงี้ย จ่าย damage ไปสี่หมื่นหกก่อนมาดูแมตช์นี้เนี่ยผมไปเล่นกิลการ์ดมาเว้ยผมค่อนข้างชำนาญแล้วเป็นไงล่ะ เอ็ม วี พี เลยผม kill ไปสิบสี่ตัวนะจ่าย damage ไป หกหมื่นสามพัน อันนี้จ่าย damage ไป เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ชนะรัวๆมาครับผมอันนี้ชนะและ เอ็ม วี พี ด้วยจ่าย damage ไป หกหมื่นสี่พัน นกมึงจ่าย damage ไปแสนกว่า มึงแย่งแสงกูโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม